สวัสดีค่ะทุกคน ADMIN AVA เอง กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเรื่องหลอนๆที่ได้มาจากประสบการณ์ตรงของพี่คนหนึ่งมาเล่าให้ฟังค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาฟังกันเลยค่ะ คำเตือน เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ที่ เฮ้อ พี่เขาบอกว่าลืมไม่ลงเลยค่ะ ใครขวัญอ่อนแนะนำให้หาเพื่อนฟังนะคะ เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อสงกรานต์ปีก่อนค่ะ พี่ชายชื่อพี่พัด แกบวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ปกติ ผมชื่อนนท์อยู่กรุงเทพนานๆ ที่จะได้เจอกัน แต่ช่วงสงกรานต์นั้นผมฝันถึงพี่พัดแปลกๆ เลยตัดสินใจขึ้นไปเยี่ยมค่ะ ไปถึงก็เย็นมากแล้ว ผมเลยขอค้างที่วัด คืนนั้นอากาศร้อนอบอ้าว ผมนั่งเล่นอยู่หน้ากุฏิ มองไปที่ลานวัด เห็นเจดีย์ทรายที่ชาวบ้านก่อไว้เยอะแยะเลยค่ะ แต่ที่แปลกคือมีวัยรุ่นสองคนกำลังช่วยกันก่อเจดีย์ทรายอยู่ ตอนนั้นมันดึกมากแล้ว ผมเลยรู้สึกสงสัย เดินเข้าไปถามน้องๆ ทำไมเพิ่งมาก่อเจดีย์ทรายตอนนี้ล่ะครับเนี่ย วัยรุ่นคนหนึ่งตอบ ก็พวกผมว่างๆตอนนี้นี่ครับ พี่ชายเป็นใครเนี่ย ไม่คุ้นหน้าเลย อีกคนเสริม ใช่ๆผมเลยบอกว่าเป็นน้องชายของหลวงพี่พัด พวกน้องเขายิ้มแย้ม แนะนำตัวชื่อเต้ กับป๊อป บอกว่าเป็นญาติกันบ้านอยู่ใกล้วัดนี่เองเต้กับป๊อปชวนผมไปช่วยขนทรายที่ริมแม่น้ำ บอกว่าจะได้อานิสงส์ ผมเห็นว่าอากาศมันร้อนๆ นอนไม่หลับอยู่แล้วเลยตอบตกลงไป ระหว่างที่เดินไปริมน้ำ ผมสังเกตว่าหลวงพี่พัดเดินตามมาห่างๆ เหมือนเป็นห่วง แต่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่หัน ผมเดินตามเต้กับป๊อปไปถึงลานทรายริมแม่น้ำ พวกเขาชวนผมลงไปตักทราย แต่พอผมก้าวเท้าลงไปเท่านั้นแหละ ผมก็ตกใจมาก เพราะทรายมันเหมือนดูดเท้า ผมอ่ะ ผมร้องโวยวาย เฮ้ย ทำไมทรายมันดูดเท้า ผมอย่างนี้เนี่ย เต้หัวเราะ ทรายดูดไงพี่ ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ป๊อปเสริม ใช่ๆ ดูพวกผมสิ ผมพยายามจะดึงขาตัวเองขึ้นมาแต่มันไม่ขึ้น พวกมันสองคนก็เริ่มหัวเราะเสียงดัง หน้าตาเริ่มเปลี่ยนไป บูดเบี้ยว มีกลิ่นเหม็นเน่าโชยมา ผมตะโกนถาม ทำไมหน้าตาพวกนายเป็นแบบนั้นน่ะ ไปแต่งหน้ามาเหรอ เต้ตอบเสียงเย็น พวกผมน่ะตายไปแล้ว เมื่อสองปีก่อน ป๊อปพูดต่อ พวกเรามาตักทรายที่นี่ แล้วโดนทรายดูดตายไงล่ะ ผมขนลุกซู่รีบถอยหนี แต่พวกมันดึงแขนผมไว้ ตอนนั้นเองที่หลวงพี่พัดวิ่งเข้ามาขวางหยุดนะ อย่าทำบาปเลย เต้กับป๊อปหันไปมองหลวงพี่พัด ทำบาปอะไรกันหลวงพี่ พวกผมกำลังจะช่วยให้พี่ชายคนนี้ได้บุญต่างหาก หลวงพี่พัดส่ายหน้า นี่ไม่ใช่การทำบุญ แต่มันคือการสร้างกรรม พวกเธอพรากชีวิตอาตมาไปยังไม่พออีกเหรอ หลวงพี่พัดกระโดดลงไปในทราย แล้วหน้าตาท่านก็เปลี่ยนไปกลายเป็น ผี ผมตกใจแทบสิ้นสติ ร่างกายก็จมลงไปในทรายเรื่อยๆ หลวงพี่พัดใช้อิทธิฤทธิ์ดึง ผมขึ้นมาจากทรายได้ พวกผีเต้กับป๊อปโกรธมาก เสกทรายซัดใส่หลวงพี่พัด ทรายพวกนั้นเป็นประกายเหมือนดอกไม้ไฟ หลวงพี่พัดเจ็บปวดแต่ก็ไม่ยอมแพ้ เสกทรายซัดกลับไปบ้าง หลวงพี่พัดสั่งสอนพวกเธอหยุดหลอกหลอนคนอื่นได้แล้ว ไม่งั้นจะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเต้ถามแล้วหลวงพี่ล่ะ เมื่อไหร่จะไปผุดไปเกิดสักที หลวงพี่พัดตอบที่อาตมายังไปไม่ได้ ก็เพราะเป็นห่วง กลัวว่าจะมีคนโดนพวกเธอหลอกไปตายเหมือนที่ทำไว้กับอาตมา เมื่อสองปีก่อนเต้กับป๊อฟสองวัยรุ่นเสียชีวิตเพราะถูกทรายดูด หลวงพี่พัดย้ายมาอยู่ที่วัดนี้ ปีต่อมาในวันก่อเจดีย์ทราย ท่านก็ถูกผีสองตนนี้หลอกไปที่ลานทราย ท่านพยายามแผ่เมตตาแต่ไม่เป็นผล สุดท้ายก็ถูกทรายดูดตาย ผมเพิ่งรู้เรื่องทั้งหมดจากปากหลวงพี่พัดนี่เอง ผมสงสารพี่ชายจับใจ อยากให้ท่านไปสู่สุคติ หลวงพี่ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้ผมปลอดภัยแล้ว หลวงพี่พัดตอบกรรมใครก็กรรมมัน น้องเต้กับป๊อปหัวเราะเยาะกรรมกรรมกรรมถ้ามีจริง พวกผมคงลงนรกไปแล้ว ทันใดนั้นเองพื้นทรายที่พวกมันยืนอยู่ก็เกิดไฟลุกโชน ทรายค่อยๆ ดูดกลืนวิญญาณของพวกมันลงไปในนรก หลวงพี่พัดบอกว่าพวกมันตอนมีชีวิตชอบทรมานสัตว์ จับสัตว์มาเผาหรือขุดหลุมฝังทั้งเป็น ตอนนี้พวกมันได้รับกรรมแล้ว หลวงพี่คงไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะครับ ว่าจะมีใครต้องมาตายเพราะพวกมันอีก ขอให้หลวงพี่ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ผมจะบวชให้หลวงพี่เอง หลวงพี่พัดซาบซึ้งใจ ดวงวิญญาณของท่านค่อยๆ เลือนหายไป หลังจากนั้นผมก็บวชอยู่ที่วัดแห่งนั้น เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้พี่ชาย ในวันก่อเจดีย์ทรายปีต่อมาผมเห็นวัยรุ่นสองคนมาก่อเจดีย์ทรายกลางดึก พอพวกเขาหันหน้ามาผมก็แทบช็อก เพราะใบหน้าและร่างกายเต็มไปด้วยเม็ดทราย พวกมันตะคอกใส่ผมไม่ต้องมายุ่ง ไม่รู้ว่าผีสองตนนั้นเป็นใครกันแน่ หรือเป็นวิญญาณดวงใหม่ของคนที่ถูกทรายดูดตาย เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องที่เอามาเล่าให้ฟังวันนี้ น่ากลัวใช่ไหมล่ะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เรื่องหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ